กราบสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รับฟังและรับชม Thi Channel นะครับ วันนี้ก็ได้นำพระคาถาที่มีความเก่าแก่โบราณ นำมาเสนอให้กับท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับฟังและรับชมกันนะครับ พระคาถานี้ชื่อว่าพระคาถา พระสัชนูชมตลาด ใช้เสกแป้งผัดหน้า เสกขี้ผึ้งสีปาก เสกน้ำมันทาตัว เป็นเสน่ห์ดีนักแล ก่อนที่ท่านจะสวดพระคาถานี้ จิตใจต้องมีสมาธิมีความเชื่อมั่นในพระคาถา ว่ามีความศักดิ์สิทธิ์นึกถึงบุญบารมี ของครูบาอาจารย์ ผู้มีพระคุณ ถ้าท่านผู้ฟังพร้อมแล้ว ว่าคาถาดังนี้นะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โอมเตลังวา ปุพพังวา คันทังวา ราชกุมารีวา ราชกุมารโรวา อิทธีวา ปุริโสวา พานิชโชวา พานิชโชวา เอหิ เอหิ ปาริเทวันติจิตตะ หะทยังมะมะ นามะทะเนทาเน โอมเตลังวา ปุพพังวา คันทังวา ราชกุมารีวา ราชกุมารโรวา อิทธีวา ปุริโสวา พานิชโชวา พานิชโชวา เอหิ เอหิ ปาริเทวันติจิตตะ หะทยังมะมะ นามะทะเนทาเน โอมเตลังวา ปุพพังวา คันทังวา ราชกุมารีวา ราชกุมารโรวา อิทธีวา ปุริโสวา พานิชโชวา พานิชโชวา เอหิ เอหิ ปาริเทวันติจิตตะ หะทยังมะมะ นามะทะเนทาเน โอมเตลังวา ปุพพังวา คันทังวา ราชกุมารีวา ราชกุมารโรวา อิทธีวา ปุริโสวา พานิชโชวา พานิชโชวา เอหิ เอหิ ปาริเทวันติจิตตะ หะทยังมะมะ นามะทะเนทาเน โอมเตลังวา ปุพพังวา คันทังวา ราชกุมารีวา ราชกุมารโรวา อิทธีวา ปุริโสวา พานิชโชวา พานิชโชวา เอหิ เอหิ ปาริเทวันติจิตตะ หะทยังมะมะ นามะทะเนธาเน โอมเตลังวา ปุพพังวา คันทังวา ราชกุมารีวา ราชกุมารโรวา อิทธีวา ปุริโสวา พานิชโชวา พานิชโชวา เอหิ เอหิ ปาริเทวันติจิตตะ หะทยังมะมะ นามะทะเนธาเน โอมเตลังวา ปุพพังวา คันทังวา ราชกุมารีวา ราชกุมารโรวา อิทธีวา ปุริโสวา พานิชโชวา พานิชโชวา เอหิ เอหิ ปาริเทวันติจิตตะ หะทยังมะมะ นามะทะเนธาเน โอมเตลังวา ปุพพังวา คันทังวา ราชกุมารีวา ราชกุมารโรวา อิทธีวา ปุริโสวา พานิชโชวา พานิชโชวา เอหิ เอหิ ปาริเทวันติจิตตะ หะทยังมะมะ นามะทะเนธาเน โอมเตลังวา ปุพพังวา คันทังวา ราชกุมารีวา ราชกุมารโรวา อิทธีวา ปุริโสวา พานิชโชวา พานิชโชวา เอหิ เอหิ ปาริเทวันติจิตตะ หะทยังมะมะ นามะทะเนธาเน